รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันในช่วงของเมืองไทยน่ารู้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวและก็ข่าวสารที่น่ารู้ทั่วไปนะคะนำมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้เปิดแล้วนะคะสำหรับสมุย Plus Model ค่ะ ต่อเนื่องมาจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามีนักท่องเที่ยวที่รอคอยที่จะมาเยือนประเทศไทยค่ะ ถ้าหากว่าสถานการณ์โควิดของเราคลี่คลายแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นทีนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้ออกไปเดินทางสัมผัสความสุขกันแล้วค่ะ แต่สำหรับกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ มีให้กับคุณผู้ชมซึ่งจะเริ่มแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายนเลยนะคะ กับ Amazing Thailand Grand Sale ค่ะ จะมีเรื่องราวอะไรบ้าง แล้วก็จะมีรางวัลอะไรให้กับคุณผู้ชมที่มาร่วมกิจกรรมกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด Amazing ยิ่งกว่าเดิมปีนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดแถลงข่าวในรูปแบบ Virtual Press Conference มีนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เกียรติเป็นประธานในงานแถลงข่าว จากที่ผ่านมารัฐบาลมีหลายโครงการที่เร่งออกมา เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด Amazing ยิ่งกว่าเดิม จึงเป็นอีกโครงการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้อย่างต่อเนื่อง
ผู้ประกอบการหรือ ประชาชนที่อยู่ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันในฐานะของ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตัวผมเองในฐานะเป็นตัวแทนก็ขอให้กำลังใจกับคนไทยทั้งประเทศครับ
Amazing Thailand Grand Sale เป็นโครงการที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วง Green Season คือระหว่างช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของทุกปี ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป จึงปรับรูปแบบเพื่อให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวและสถานการณ์มากขึ้น ตามข้อมูลที่ได้รับข้อเสนอแนะของพันธมิตรผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวมีกลุ่มเป้าหมายคือนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทย ซึ่งมีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง และเพิ่มพื้นที่ดำเนินโครงการให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของไทยด้วยค่ะ
รูปแบบนั้นก็จะปรับนะครับลักษณะที่เป็นออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สอดรับกับพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยอยากจะให้โครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยังคงเป็นกลไกในการกระตุ้นการใช้จ่ายที่สำคัญที่สุดทำให้เกิดความมั่นใจว่าประเทศไทยนะครับการท่องเที่ยวนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศต่อไปครับ
สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ของโครงการมีความพิเศษกว่าทุกปี กับความหลากหลายของสินค้าและบริการจากแบรนด์ดัง โรงแรม ร้านอาหาร สายการบิน เสริมด้วยกิจกรรม Amazing Lucky Draw ลุ้นรับของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สอง ล้านบาท เพียงซื้อสินค้าและบริการจากร้านค้าที่ร่วมโครงการ ครบทุกๆ สองพัน บาท สามารถสะสมยอดได้ตลอดระยะเวลาของโครงการ ความพิเศษของ Amazing Flash Sale คัดสรรดีลสุดพิเศษกับการไลฟ์สดขายสินค้าและบริการของผู้บริหาร ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลผ่านช่องทาง Facebook Page ของโครงการได้ทุกสัปดาห์ด้วยค่ะ
ททท.เราก็ได้มีการเน้นเสริมกิจกรรมนะคะในพื้นที่หลักในหกพื้นที่ด้วยกันก็จะมีกิจกรรมที่เป็น on ground มีแม่ลูกชวนช็อปนะคะในวันที่สิบสองสิงหาซึ่งก็เป็นวันแม่แห่งชาติเนี่ยถ้าใครชวนแม่มาช้อปปิ้งในศูนย์การค้าก็รับไปเลยนะคะ shopping bag กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็รอรายละเอียดติดตามชมได้ใน Facebook ของโครงการนะคะ
ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบเอ็ด Amazing ยิ่งกว่าเดิม จะช่วยดึงดูดกระตุ้นการใช้จ่าย เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการดำเนินธุรกิจในภาวะฟื้นฟู และทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้มากขึ้น ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ
And now tomorrow is much nearer, when the light of love comes shining.
ร่วมมือ ร่วมใจแล้วสู้ไปด้วยกัน ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ก้าวต่อไปเพื่อให้ไทยชนะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กระทรวงพาณิชย์โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะลงพื้นที่อีสานมอบเช็คชำระหนี้และมอบโฉนดที่ดินของกองทุนฟื้นฟูเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้แก่เกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกยางพารามันสำปะหลังและข้าวซึ่งขณะนี้มีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนไว้กับกองทุนฟื้นฟูถึงห้าล้านคนและมาขึ้นทะเบียนเป็นหนี้ประมาณ ห้าแสน คนการซื้อหนี้จากสถาบันการเงินมาเป็นหนี้ของกองทุนฟื้นฟูและมาผ่อนกับกองทุนฟื้นฟูเป็นการให้โอกาสทำกินในที่ดินต่อไปและมีเงินมาเลี้ยงชีพในขณะที่ได้จัดสรรเงินก้อนหนึ่งเข้าไปช่วยเหลือให้พี่น้องทำโครงการพัฒนาคุณภาพพืชผลทางการเกษตรอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
กองทุนฟื้นฟูไม่ได้ทำด้านเดียวเฉพาะซื้อหนี้สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาการผลิตแปรรูปการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยระหว่างที่ต้องใช้หนี้ก็จะได้มีรายได้เร็วขึ้นแล้วก็เลี้ยงชีพได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาชำระหนี้ส่วนหนึ่ง
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลผนึกความร่วมมือกับ Techsauce เปิดตัวโครงการ ดี ป้า Smart City Accelerator Program บาส ทู ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลกล่าวเปิดงานซึ่งเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ดิจิทัลสตาร์ทอัพเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการก่อนลงพื้นที่ทำงานร่วมกับผู้แทนเมืองเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการก่อนพัฒนาโซลูชันให้ตอบโจทย์ของพื้นที่ได้อย่างตรงจุดขับเคลื่อนสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะน่าอยู่เพื่อความอยู่ดีมีสุขของภาคประชาชนตั้งเป้าผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับองค์ความรู้ประสบการณ์รวมถึงโอกาสอันดีในการต่อยอดธุรกิจต่อไปรวมถึงโอกาสในการเติบโตสู่ระดับสากลด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า บ้านเรายังน่ากังวลอยู่ แล้วเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็ยังได้รับกันไม่ทั่วถึงอีกทั้งเรื่องของเชื้อไวรัสตัวใหม่ที่อาจจะมีเข้ามาอีกนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้นะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะ ป้องกันตนเองให้มากนะคะ ไปไหนมาไหนก็ต้องอย่าลืมเลยนะคะ เรื่องของการใส่แมส แล้วก็การล้างมือการทำความสะอาดร่างกาย หรือการที่จะสัมผัสกันระหว่างกันนะคะ เว้นระยะห่างให้มากที่สุดนะคะ ซึ่งก็บอกมาด้วยความห่วงใยความเป็นห่วงจริงๆ ก็อยากให้สถานการณ์นี้นะคะ คลี่คลายไปโดยเร็วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการหมดเวลาลงแล้วสามารถติดตามรับชมได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ทางททบห้านะคะ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกานะคะ และยังสามารถรับชมได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะคะ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ